คนดีได้นะคะ
แล้วกระแสเราดีมาก
กระแสดีมาก
ยิ่งช็อตเตือนสติเพื่อน
อันนี้ไม่ได้ขยี้อะไรใช่ไหมคะ ไม่ได้ขยี้เนาะไม่ขยี้ไม่ขยี้
ไม่ได้ขยี้
มันได้ใจมัน
ไม่ขยี้
Feedback
ได้ใจแม่ตอนที่เรา
ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะก็ดีใจมากๆค่ะสำหรับกระแสละครที่
Feedback
เป็นผลตอบรับที่ดีมากๆคือจากปกติคือเป้ยเดินไปจะต้องเจอเปลือกทุเรียนนะเนาะตอนนี้เป้ยได้มังคุดฟรีได้เงาะฟรีนะคะ
แล้วยิ่ง
แล้วก็
ส่วนใหญ่เขาแบบแฟนๆแบบพูดถึงเรายังไงบ้างที่พี่เป้ยไปอ่านสมมติอะ
พูดถึงว่ายังไงบ้าง
คือส่วนใหญ่ก็จะอยากมีเพื่อนแบบสา อยากมีเพื่อนแบบสาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลื้มดีใจค่ะ
แต่ละครเรื่องนี้ก็ได้หลายอย่างนะแม่ได้
โอ้ได้หลายอย่างเลยค่ะ
มันได้ข้อคิดชีวิตในครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ ก็มันก็ตรงกับ แปลว่ามันก็ตรงกับชีวิตมนุษย์ปัจจุบันนะเนาะ หลายๆอย่างค่ะก็ดีค่ะ
แล้วตัวเราได้แบบเรียนรู้อะไรกับละครเรื่องนี้บ้าง
อันนี้กำลังจะเข้าเรื่องหรือเปล่า
ไม่เข้าเรื่องไม่เข้าเรื่องยังไม่เข้าเรื่องยังไม่เข้าเรื่องยังไม่เข้าเรื่องอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้ด้วยความสัตย์จริง
ยัง แม่
เราได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครบ้าง
ไม่ จริงๆอ่ะข้อคิดของสาคือมันก็ตรงกับชีวิตจริงอะไรหลายๆอย่างนะก็เราก็สามารถมาปรับใช้ได้บ้าง เดี๋ยวนะขอโทษ ไม่เติมปากไม่ฟังกัน
นักข่าว
ไม่ฟังอยู่แม่มันยังไม่เข้าช่วงไงมันยังไม่
เลยหนูก็จะตอบอะไร
นักข่าวเติมปะ
เข้าช่วงพีคมันเติมได้
ก็ มันก็ตรงเราก็ถ้าเกิดใครที่เจอปัญหาก็สามารถเอาข้อคิดของสามาใช้ได้หรือแม้กระทั่งถ้าเพื่อนคนไหนเจอกับปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถให้คำแนะนำในประมาณแบบสาก็ได้นะคะจริงๆเป้ยว่าการเคารพสิทธิ หรือการเคารพในสิ่งที่คนกำลังเจอเหตุการณ์หรืออะไรก็ตามแต่การที่เรารับฟังเขาและเข้าใจเขาไม่ไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยเป้ยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าคนทุกข์ใจก็ทุกข์ใจอยู่แล้ว เนาะ
จริงๆแง่
มัน
ก็
มุมไหน
เป็นเรื่อง
ที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราชอบจังเลยเราโดนจังเลยอะไร
เป้ยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่สา จะรับฟังปัญหาของบัวบงกชตลอดเวลาแต่สาไม่เคยคาดคั้นหรือว่าจะต้องบอกว่าบัวจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ตามที่สาเพราะว่าแต่ละคนแต่ละบริบทแต่ละครอบครัว ไม่เหมือนกันค่ะฉะนั้นเราไม่สามารถเอาสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราเจอหรือว่าสิ่งที่ เราทำ ไปตัดสินเพื่อนว่าเพื่อนจะต้องเดินตามแบบที่เราเป็น
Story มันใกล้ตัวเราไหมคะพี่เป้ย
เข้าเรื่องแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะมาแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
เติมปากก่อนเติมปากก่อน
เติมเรียบร้อยแล้วแม่
อ่ะมันใกล้ตัวเราไหม
มันใกล้ตัวเราไหม
ใกล้ตัว
เรื่อง
กับ
ค่ะ
ราว
เรื่องราวที่
ใกล้ตัวค่ะใกล้ตัวในเรื่อง
เออ
หลายๆเรื่องเลยแต่มันก็ว่ามันก็น่าจะใกล้ตัวกับคนอื่นด้วยเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
มุ
อ่ะเขาเลยว่า
แล้ว ตอน
มไหนที่
ล่า
นี้
เรารู้สึก
ตอบแบบนางงามเนาะ
แล้วตอนนี้ข่าวที่มันออกมาพี่เป้ย
ว่า
เข้าเรื่องแล้วใช่ปะ
เข้าแล้วแม่
มัน
อ่ะ
มันเป็นจริงหรือไม่ว่าเรา
เลย
อ่ะคือ
ได้ไป เลิกติดตาม
เออ
แล้วก็
สามีเรา
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตก่อนนะคะว่า เป้ยก็ต้องขออนุญาตพี่ๆนักข่าวก่อนเนาะ คำถามบางคำถามเป้ยอาจจะไม่สะดวกตอบ หรือว่าคำถามบางคำถามมันอาจจะมีเนื้อหา คำถามที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน เป้ยก็จะขอ คือเป้ยก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเป้ยคนเดียวมันมีบุคคลที่สองสามซึ่งเป้ยไม่อยากให้ผลกระทบ
เออ
และโดยสำคัญก็คือ ตัวลูกเป้ยเองเข้าใจใช่ไหมคะเป้ยก็ถ้าเกิดเป้ยไม่ตอบอะไรไปขอให้พี่ๆเข้าใจเป้ยและอย่าโกรธเป้ยเนาะ
อ่า อ่า เอาตอบได้เท่าที่ตอบได้พี่เป้ย
อ่ะ เริ่มคำถามค่ะ
อ่ะ ข่าวที่ออกมา ว่า
แม่กดเลิก
เราเลิก
ติดต
กดเลิก
ติดตาม
ติ
าม
ติดตาม
ดตามสามี
แล้วก็ลูก
สามี
สามี
จริงหรือเปล่า
แล้วเอาเรื่องนี้ก่อนก็ได้
ไม่ได้เลิกติดตามเขาเรียกว่าบล็อก
บล็อกเหรอ
อ๋อบล็อกเลยเหรอ
บล็อกค่ะบล็อก
คือเหตุผลบล็อกเพราะอะไรพี่เต้ยไม่อยากเห็นไลฟ์สไตล์ไม่อยากจะติดต่อกันหรือยังไงคะ
คือบล็อกเพราะว่าเราต้องการดูแลจิตใจเรา
อ่า
แล้วก็ protect ความรู้สึกของเรา นั่นแหละค่ะ
มันเป็นการเตือนอะไรถึงสามีเรา
ไม่ได้เตือนค่ะเรามีความรู้สึกว่า คือเราเอาจิตใจเราเป็นสำคัญนะถ้าเรามันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วการบล็อกทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็แปลว่าอะไร
อืม
เนาะเอาตรงนี้ก็ขอตอบแค่นี้ว่า คือเราเอาจิตใจเราเป็นหลักอะค่ะ
ตัดสินใจนาน
คือเรา
อย่างเรื่อง
ไหมพี่เป้ยพี่ก่อนที่จะเริ่มก่อนที่จะบล็อกอะค่ะตัดสินใจอยู่นานไหม
บล็อกแป๊บเดียวเลยกดวินาทีเดียวก็บล็อกเลย
ไม่ หมายถึงตอน
ไม่ก่อนจะบล็อกพี่แม่
เราตัดสินใจที่จะ
ก่อน
เราคิดมา
ทำอะไร
ก่อนจะบล็อก
นานแค่ไหน
คิดหนักไหมพี่เป้ย
หรือว่ามัน
คิดดีแล้วค่ะ
คือมันเขาเรียกมันสะสมหรือยังไงอะคะพี่เป้ยขาไม่ถึงแบบว่าตัดสินใจแบบ
มันไปว่าทุกอย่างมันก็ผ่านกระบวนการใช้เวลาอะไรหลายๆอย่างแหละมันก็มีหลายๆเหตุการณ์มันก็ถึงเลือกที่จะทำแบบนี้เนาะ
บล็อกไปเลย เออ
ไม่ได้คุยกันก่อนนะคะก่อนที่จะบล็อก
ไม่คุยค่ะไม่พูดค่ะ
สถานะตอนนี้ยังไงพี่เป้ยหาแยกกันอยู่หรือว่ายังอยู่ด้วยกัน
เรื่องสถานะไปขออนุญาตไม่ตอบเนาะ
เออ
พี่เป้ยบอกตั้งแต่วันที่พี่เป้ยบอกอะค่ะ มันก็มีกระแสข่าวออกมาเยอะเยอะแยะรวมถึงเรื่องของผู้หญิง เข้ามาเกี่ยวข้อง
ที่เป็นมือที่สามเข้ามาเรื่องเนี้ย
ผู้หญิงก็
เพราะว่ามันมีข่าวว่ามีผู้หญิงไปพูดกับเพื่อนว่ามีความสัมพันธ์กับสามีปีเตอร์
มีผู้หญิงไปพูด
แล้วข่าวมันก็เลยหลุดออกมาจากฝั่ง มันจริงหรือเปล่าพี่
ยิ้มหวาน ขออนุญาตไม่ตอบค่ะ
เออ
อันเนี้ยแสดงว่าเรารู้
แต่ว่า
พี่ๆจะได้อะไรจากเป้ยไหมเนี่ยวันนี้
เรื่อง
ได้
ได้ใช่ป่ะโอเค
ทุกอย่างแน่นอนแม่
พี่เป้ยก็อยากให้พี่ๆได้งานอ่ะเนาะ
เรื่องผู้หญิงไปพูดกับคนที่รู้จักกันเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าเขาไปพูดจริงๆ
จาก
ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป้ยตอบไปเดี๋ยวมันจะกระทบกับคนอื่นเนาะ
เออ
มันไม่มันไม่ดี
แต่ว่าเป็นเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะพี่เป้ย
เอาเป็นว่ามันมีบุคคลอื่นเขาอยู่ด้วยค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเป้ยคนเดียว
แต่ในวันนี้พี่เป้ยดูแข็งแรงมากกว่า
เออ ดูสตรอง
เออ
เป้ยว่ามันเป็นจุดที่มันผ่านอะไรมาเยอะแล้วพี่ๆก็คงเห็นเนาะเป้ยวันนี้ก็ไม่เหมือนเป้ยเมื่อก่อนเป้ยก็พูดได้แค่นี้ค่ะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นกับความเป็นว่าจากพี่เป้ยคนเก่าและพี่เป้ยคนนี้
โอ้ ไม่ได้เตรียมคำตอบเลยอะ พี่คงรู้แหละว่าทำไมทุกวันนี้เป้ยถึง เป็นแบบนี้
ในทุกการตัดสินใจของพี่เป้ยเราตัดสินใจในฐานะของภรรยาหรือฐานะของความเป็นแม่
มากกว่ากันนำนะคะนำ
เนี่ย
ตอนนี้คือแม่ล้วนๆเลยค่ะไม่
แปลว่าทุกการตัดสินใจที่เราตัดสินใจไปแล้วไม่ว่าทั้งเป็นการบล็อกหรือเรื่องราวต่างๆเราคิดถึงลูกเป็น
เพื่อลูกเลย
ถ้าเรื่องบล็อกต้องแยกเนาะมันคือความรู้สึกของเราที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากปกป้องความรู้สึกของตัวเอง
อืมอืม อืม อืม
ส่วนเรื่อง
อื่น
อะไรอื่นๆภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แม่ล้วนๆเลยค่ะ
ระยะเวลามันนานหรือยังคะพี่เป้ยค่ะเราถึงเข้มแข็งขนาดนี้หรือมันทุกอย่างมันผ่านประสบการณ์ผ่านความสะสมอะไรมามันถึง
อ่า
สักพักใหญ่แล้วค่ะ
ๆแปลว่าเรา
งอนเราไหมคะงอนเราไหมพอมันเริ่มมีการบอก
มันไม่ใช่การง้องอนแล้วสิมันไม่ได้แบบ มันเป็นเรื่องง้องอนนะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่
มันไม่ใช่การอารมณ์ชั่ววูบว่าโอเคเรารู้เรื่องมาแล้วเราตัดสินใจที่จะทำ1 2 3 4
ขอทวนคำถามด้วยนะคะ
คือหมายถึงว่าพอเราไม่ใช่ว่าเรารู้เรื่องที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วเราตัดสินใจว่าโอเคฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คือเราคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะว่าคือเราเป้ยก็ไม่โกหกแล้วก็เป้ยก็ไม่ปฏิเสธพวกพี่ๆนะว่าเป้ยเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอกับปัญหาพวกนี้
อืมอืม
ฉะนั้น คือเป้ยว่าคนเรามัน1 2 3มันไม่ได้แล้วเข้าใจเป้ยใช่ไหมคะ
อืม อ่ะ
ฉะนั้นระยะเวลาการทำใจหรือระยะอะไรความรู้สึกต่างๆอ่ะ มันใช้เวลาตั้งแต่แรกตั้งแต่เจอตั้งแต่เดย์แรกแล้วเข้าใจใช่ไหมฉะนั้นณตอนนี้ถามว่า
อ่ะตั้งแต่ตอนนั้น
ทำไม strong เลยมันไม่ได้ strong หรอกค่ะมันก็ยังมีความรู้สึกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เป้ยก็พยายาม จะทำสิ่งที่ดีหรือว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเป้ยตอนนี้โฟกัสมันเปลี่ยนแล้วเนาะ
ในวันนี้คือสิ่งที่พี่เป้ยลำบากที่สุดกับการพูดเรื่องข่าวเรื่องนี้คือลูกเลยเป็นหลัก
ก็ก่อนหน้านี้
หนึ่งลูกเพราะว่าตอนนี้ลูกโตพอจะรู้เรื่องแล้วแล้วก็สองเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้าน
ฮะ
ก็จะขออนุญาตจัดการกันภายในบ้านแล้วกันเรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อนมากๆเป้ยไม่อยากให้ คือเป้ยต้องเข้าใจ พี่ๆเนาะว่าพี่ๆอยากได้ข่าวอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงและความเป็นห่วงอะไรต่างๆด้วยเป้ยก็ต้องขอบคุณมากๆแต่ณวันนี้คือเป้ยมองว่ามันเป็นเรื่องภายในบ้านแล้วมันเกี่ยวคือคนที่เป้ยแคร์ที่สุดก็คือโปรดกับปาริน
ค่ะ
เป้ยอยากให้เขาได้ผลกระทบน้อยมากที่สุดจากเรื่องนี้และเป้ยพยายามทำทุกอย่างเลือกทุกอย่าง ให้โปรดปารินในทางที่ดีที่สุดในฐานะแม่คนหนึ่งเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้
พี่เป้ยแต่
อันนี้คือการตัดสินใจที่จะ
เป็นอย่างนี้ดีกว่า
ณวันนี้มันกลายเป็นข่าวไปแล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากนี้คนมันต้อง follow up ต่อพี่เป้ยเตรียมตัวรับมือยังไงหลังจากนี้
มันจะต้องเติม
ก็อย่างที่บอกอะไรที่เป้ยตอบได้เป้ยก็จะตอบ
ค่ะ
อะไรที่เป้ยมองว่าเป็นคำถามที่ มันค่อนข้างจะ มันมีความละเอียดอ่อนนี้เป้ยก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพี่ๆว่าตรงนี้เป้ยต้องขออนุญาตจริงๆเพราะว่า ที่ผ่านมาพี่ๆก็น่าจะรู้เรื่องลูกของเป้ยเป็นที่สุดแล้ว แล้วเป้ยก็เป็นคนตรงมากๆถ้าเกิดพี่ๆอยากถามอะไรที่มันไม่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับ มันมีปัญหามันเขาเรียกว่ามันส่งผลต่อจิตใจอ่ะ
อืม
เป้ยก็ ตอบได้แต่อะไรที่เป้ยคิดว่ามันสามารถส่งผลต่อ ความรู้สึกหรืออะไรก็ตามแต่เป้ยขออนุญาตเลี่ยงดีกว่าเป้ยคิดว่าเป้ยน่าจะ handle ตรงนี้ได้
แล้วเราคิดว่าเราจะอธิบายกับลูกยังไงบ้างอะคะกับ
ณตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานั้นแต่เป้ยคิดว่า เดี๋ยวเป้ยจะมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันณตอนนี้
ตอนนี้การตัดสินใจของพี่เป้ยถือว่าสิ้นสุดแล้วหรือยัง
ที่สุดแล้วใช่ไหม
เอาเป็นว่าขออนุญาตเรื่องนี้ขอไม่ตอบนะมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
step ต่อไปที่จะก้าวไปข้างหน้าพี่เป้ยพร้อมเต็มที่ใช่ไหมครับที่จะพร้อม ก้าวไปต่อไป
มันต้องพร้อมไม่งั้นเป้ยไม่เลือกที่จะทำแบบนี้
มีใครพยายามเป็นกาวใจให้ไหมคะ
อืม
ต้องขออธิบายก่อนทุกๆอย่างคือ มันอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นข่าวเนาะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าทุกๆอย่างคือมันสามารถคุยกันได้
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณป๊อปแล้วกันนะคะทั้งเป้ยและคุณป๊อปสามารถคุยกันได้
ค่ะ
เออ
สามารถตกลงกันได้ฉะนั้นมันจะไม่ใช่ในเชิงแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรไม่มีเลย
ไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมายจะมาต่อสู้อะไรกันอย่างนั้น
ขออนุญาตไม่พูด
อ่า
นั่นแหละ แต่ว่าเราคุยกันด้วยดี
ตอนนี้แปลว่ามีผ่านกระบวน
เอาเป็นว่าอย่างนี้ คือทั้งคุณป๊อปและเป้ยไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเลย
แปลว่ามีผ่านกระบวนการ
สามารถเจรจากันได้ถูกไหมพี่เป้ย
เราเจรจากันได้เราคุยกันด้วยดี
แปลว่ามีผ่านกระบวนการการคุยกันมา บ้างแล้วใช่ไหม
พักหนึ่งแล้ว
คุยแล้วค่ะคุยเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
แล้ว
ตอนนี้
ผลจากพี่ป๊อปเขา
อืม
สัมภาษณ์คนอื่นบ้างเถอะ
ได้เจอแล้วไงขอนิดนึงได้เจอแล้ว
เออ นานทีจะเจอพี่เป้ย
ไหนๆได้เจอแล้ว
คิดว่าอีกนานไหมครับกว่าที่เราจะแบบได้คลี่คลายความเป็นชีวิตพี่เป้ย
พอได้คุยกัน
อืม
เออ
หรือว่าเราติดตามกันไป
สำหรับเป้ยก็อยากให้มันเร็วที่สุด
ค่ะ
ตอนเนี้ย สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยความรู้สึกเป้ยเป็นยังไงบ้างแบบ
เป้ยมีความสุขและแข็งแรงดีค่ะ
อืม
เป้ยมีความสุขและแข็งแรงดี
แต่พอตั้ง แต่มีข่าวก็มีแบบแฟนๆให้กำลังใจเยอะ
ให้กำลังใจเยอะเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยก็หลังจากนี้เป้ยหาเงินเลี้ยงลูกหรือขายของอะไรช่วยอุดหนุนเป้ยด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้
ช่วยด้วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป้ยด้วยนะเป้ยหาเงินให้ลูก
เออ
TikTok คนดูเยอะมาก
เออ
แล้วเป้ยขายอะไรช่วยอุดหนุนเป้ยด้วยนะคะหลังจากนี้มันต้องไป
เออ
เป้ยทำงานเพื่อลูกค่ะ
เออ
อันนี้แสดงว่าแบบเรากลับมาทำงานเต็มตัว100%เพื่อลูกแล้วถูกไหมคะ
เป้ยทำงานอยู่แล้ว
อ่า
เออ
เป้ยทำงานอยู่แล้วพี่ๆก็จะเห็นเป้ย ไม่เคยว่างไม่เคยห่างจากการทำงานเลย
แต่ปีนี้ก็คือแบบว่าจะลุยมากขึ้น
ก็ต้องลุยมากขึ้นแหละ
เออ
เป้ยขออนุญาตถาม มีน้ำตาบ้างไหมครั้งเนี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
เข้มแข็งมากเลยแม่
แสดงว่าครั้งนี้เราเข้มแข็งมากนะ
ก็พูด ก็มันผ่านมาเยอะมากแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกเป้ยวันนี้ก็ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อนเมื่อ4 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วอะค่ะ
อันนี้เป็นเป้ยคนใหม่
จริงๆเราจะ
ก็คนเดิมนี่แหละ
แต่เราเรียนรู้
คนเดิมนี่แหละ เรียนรู้มากขึ้นค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ๆมาก ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
พี่เป้ย insert นิดนึง
insert พี่เป้ย อ่ะแม่กล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองไปกล้องนี้จ้าหนึ่งสองโอเค
เดี๋ยวพี่เป้ยค่อยๆหันมาฝั่งนี้นะ
พี่เป้ยฝั่งนู้นนะให้ฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวค่อยขยับมา
โอเคพี่เป้ย พี่เป้ยขอบคุณค่ะ ได้มาค่ะ
เราดู
ค่อยๆเนาะให้ฝั่งนู้นก่อนแล้วก็ค่อยๆ
ขอหนึ่งรูปนะคะ
แม่ค่ะขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
หมุนมาตรงกลาง ซ้ายสุดไป สวยๆอย่าเพิ่งแม่ค่อยๆไม่ได้เลย
อ๋อ
ช้าก่อนช้า
ยุหลบนี่
ได้
โอเค